สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่ง เจ้าพนักงานสวนสาธารณะ ลักษณะงานโดยทั่วไป สายงานนี้คลุมถึงตำแหน่งต่างๆ ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานสวนสาธารณะ ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ คอยตรวจสอบกำกับดูแล ให้มีและบำรุงรักษาสวนสาธารณะจัดตกแต่งสวนหย่อม จัดทำเรือนเพาะชำ บำรุงรักษาต้นไม้ริมถนนให้ร่มเย็น แก่ผู้สัญจรไปมา บำรุงรักษา ชานหญ้า อนุสาวรีย์ ตลอดจนให้คำแนะนำและเผยแพร่วิชาการให้แก่ประชาชน และปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้อง หน้าที่และความรับผิดชอบหลัก ปฏิบัติงานในฐานะผู้ปฏิบัติงานระดับต้น ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาปฏิบัติงานด้านสวนสาธารณะ ตามแนวทางแบบอย่างขั้นตอน และวิธีการที่ชัดเจน ภายใต้การกำกับ แนะนำตรวจสอบและปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย โดยมีลักษณะงานที่ปฏิบัติในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติการ หนึ่งจุดหนึ่ง จัดประดับตกแต่ง และบำรุงต้นไม้ ไม้ดอกและไม้ประดับในสวนสาธารณสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สวนหย่อมทั่วไปในเขตอทบริเวณริมถนน และพื้นที่ที่รับผิดชอบ เพื่อให้เกิดความสวยงามแก่ประชาชนผู้พบเห็น และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน หนึ่งจุดสอง ดูแล และบำรุงรักษาต้นไม้ริมถนน สนามเด็กเล่นสนามหญ้าทั่วไป อนุสาวรีย์และภูมิทัศน์ต่างๆ ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ เพื่อให้เกิดความสวยงามแก่ประชาชนผู้พบเห็น หนึ่งจุดสาม ประดับตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับในงานประเพณี งานพระราชพิธี งานพิธีการในบริเวณหน่วยงานที่รับผิดชอบ และตามการร้องขอจากประชาชน เพื่อให้เกิดความสวยงามแก่ผู้พบเห็น หนึ่งจุดสี่ จัดทำเรือนเพาะชำกล้าไม้และพันไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ เพื่อประหยัดงบประมาณในการจัดซื้อ หนึ่งจุดห้า ให้คำแนะนำและเผยแพร่วิชาการเกษตร และความรู้ความเข้าใจด้านการดูแลต้นไม้และพันไม้ให้เหมาะกับกับแต่ละประเภท เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนรักการปลูกต้นไม้ หนึ่งจุดหก บำรุงรักษาอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ และเครื่องจักรกล เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งาน หนึ่งจุดเจ็ด ศึกษา และติดตามเทคโนโลยีองค์ความรู้ใหม่ๆ กฎหมาย และระเบียบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานสวนสาธารณะ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด หนึ่งจุดแปด ปฏิบัติงาน และสนับสนุนงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สังกัดบรรลุภารกิจที่กำหนดไว้ สอง ด้านการบริการ ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ในงานสวนสาธารณะและงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การปฏิบัติงานดังกล่าวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจที่จะสอบตำแหน่งสายงานนี้ แล้วอยากรู้ว่าควรจะสมัครสอบภาคไหน เขตไหนดี เพื่อที่จะให้ได้มีโอกาสเรียกบรรจุมากที่สุด เพื่อนๆ สามารถเข้าไปโหลด E-Book คู่มือแนะนำตำแหน่ง โดยเนื้อหาภายในเล่มก็จะมี เขตการรับสมัครสอบท้องถิ่นทั้ง สิบ เขตแบ่งยังไง คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง วุฒิที่ใช้สมัครได้ ขอบเขตเนื้อหาที่ออกสอบล่าสุด ภาคกข มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ความรู้ความสามารถที่ต้องมี สถิติการเรียกบรรจุในแต่ละปี เรียกหมดหรือไม่ แนวทางวิธีการเลือกเขตที่ควรสมัครสอบ สอบที่ไหนดี การเรียกบรรจุข้ามเขตเรียกยังไงได้บ้าง สามารถหาอ่านแบบ E-Book ได้แล้วที่แอป Meb ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ